ถ้าพูดถึงแบรนด์กางเกงยีนไทยที่ทำแจ็คเก็ตยีนแบรนด์แรกๆ ขายในราคาที่ถูกกว่าตลาดทั่วไป และงานเย็บดี ทุกคนจะต้องนึกถึง Room Jeans ครับผม สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ Admin Battz Video Review นะครับสำหรับ อี พี นี้ก็ห่างหายกันร่วม สาม เดือนได้ที่หายไปเนื่องจากผมติดภาวะ ไวรัสโควิดนะฮะที่เล่นงานกระผมหนักซะเหลือเกินนะฮะแต่ตอนนี้ ก็มีเวลาทำคลิปมากขึ้นแล้วแล้วคลิปแรกที่จะกลับมาทำหลังจากที่หายไปร่วม สาม เดือน ใช่ครับตามที่พูดในขั้นต้นเลย Room Jeans นั่นเอง สำหรับแบรนด์ Room Jeans นะครับก็ตั้งแต่สมัย เอฟ พี ดี เอส แรกๆนะช่วงประมาณ สี่ถึงห้า ปีที่แล้วนะตอนนั้นนะคนเขาเริ่มกลับมาใส่ denim กันมากขึ้นสนใจในการ fade ยีนมากขึ้นทีเนี้ยนอกจากเรื่องกางเกงแล้วเนี่ยมันจะมีเรื่องของการ fade แจ็คเก็ตยีนและวัยรุ่นสมัยนั้นเนี่ย ได้ทำการเสาะหา แจ็คเก็ตยีนที่สามารถปั้น fade ได้ราคาเอื้อมถึงได้จน มีคนไปเจอร้านยีนร้านหนึ่งที่ เจ เจ Green เจ เจ Green เก่านะ ขายแจ็คเก็ตยีนผ้าดิบในราคา พันต้นๆนะที่จำไม่ผิดนะทีเนี้ยมันมีคนไปโพสต์ลงกลุ่มคนก็เริ่มแห่กันไปซื้อจนกลายเป็นหนึ่งในแบรนด์ในตำนานแจ็คเก็ตผ้าดิบ ที่ออกแบบได้ดีและใส่ fade ได้ โดย Room Jeans เนี่ยเป็นแบรนด์ที่ถามว่าก่อตั้งมานานหรือยังก็ค่อนข้างนานนะครับทำมาตั้งแต่สมัยรุ่นพ่อเมื่อประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบ ปีที่แล้ว ฝั่งคุณพ่อ เป็นคนตัด คุณแม่เป็นคนเย็บ ลูกชายกับลูกสาวเป็นคนทำการตลาดและเป็นคนทำบัญชี ใช่ครับมันคือธุรกิจครอบครัวที่อบอุ่นมากๆผมมี ไปทำคลิปสัมภาษณ์อยู่คลิปต่อจากนี้เดี๋ยวทำผมจะทำคลิปให้ดูอีกทีหนึ่งโดยเอกลักษณ์ของ Room Jeans เนี่ยไม่ใช่แบรนด์ที่ใหญ่แต่เป็นแบรนด์ที่สามารถควบคุมการผลิตได้ด้วยตนเองทั้งหมดทุกขั้นตอนทำเองทั้งหมดดังนั้นข้อดีของมันก็คือ คุณสามารถเลือกที่จะผลิตแบบไหนก็ได้ ออกแบบตัวไหนก็ได้ทำขึ้นมาเป็นแบบได้เองทั้งหมด Room Jeans ก็จะมีเป็น Product ที่ทำให้ทางแบรนด์เนี่ยเป็นแบรนด์ที่มีชื่อเสียงขึ้นมาก็คือตัวรุ่นประตูแดงผมจำรหัสไม่ได้น่าจะ หนึ่งจุดศูนย์ หรือ หนึ่งจุดห้า เนี่ยแต่เอกลักษณ์ของมันก็คือมีรอยปักประตูแดงเดี๋ยวผมจะแนบรูปไว้ด้านนี้ มันเป็นแจ็คเก็ตรุ่นแรกๆ เป็นแจ็คเก็ต Type ทรี รุ่นแรกๆที่สามารถปั้น fade ได้ออกมาสวยมาก และก็มีคนในกลุ่มยีนช่วงนั้นนะปั้น fade กันเยอะมาก และโดยสำหรับ Product ของ Room Jeans ที่ผมจะนำมา review ในวันนี้จะมีอยู่หลักๆคือ หนึ่ง ชุดด้วยกัน แล้วก็ก็จะมีแจ็คเก็ตอีก สอง ตัวเดี๋ยวจะมีอะไรบ้าง เดี๋ยวเริ่มจากตัวพระรองกันก่อนว่า มันจะเด็ดขนาดไหน โดยช่วงก่อนหน้านี้ผมมีสั่ง เสื้อผ้าจาก Room Jeans ไปก็ไม่น้อย ก็จะมีแจ็คเก็ตตัวประตูแดงที่เอารูปให้ดูเมื่อกี้ แล้วก็ custom vest ก็คือ vest ใส่ขับมอเตอร์ไซค์เป็น style biker เลย ก็มีอีกเดี๋ยวเดี๋ยวผมแนบให้ดูอีกอีกรูปหนึ่งก็มีเป็นรูปอยู่เหมือนกัน แล้วก็ทีเนี้ยมันจะมี product ที่ทาง Room เนี่ยเขาทำขึ้นมา เป็น biker เหมือนกัน แล้วผมเห็นแล้วก็พลาดไม่ได้ก็คือ Room Jeans Jacket Number แปด นะครับ หรือ Number แปด นั่นเอง จะเป็น style biker ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ ตัวนี้จะให้ดูคร่าวๆนะครับ แล้วก็ เอกลักษณ์ของแจ็คเก็ต biker เนี่ยก็จะเป็นตัว safe ไหล่ กระดุมเนี่ยกระดุมจะเป็นกระดุมแป๊กทั้งหมด ซึ่งมันง่ายต่อการถอดและพิเศษก็คือด้านในจะเป็นซิป ด้านในจะเป็นซิปเพื่อให้ง่ายต่อการถอดใช้งานนะฮะ นี่คือหนึ่งในอีก Product ของ Room Jeans ที่ผมเห็นแล้ว ค่อนข้างกรี๊ดมากๆเลยสำหรับอีก Product หนึ่งนะครับ ก็จะเป็นอ่าเป็น Vintage Jacket เหมือนกัน แต่จะไม่ใช่ Type หนึ่ง สอง สาม จะเป็น Type ที่ทางพี่ต้องเขาออกแบบเอง ก็คือ Room Jeans Room Jeans Number สิบ นั่นเองนะครับ ส่งไปทาง vintage กระเป๋าป่านะครับ กระเป๋าจะเป็นกระเป๋าสองชั้น เห็นไหม นี่กระเป๋าจะเป็นกระเป๋าสองชั้นนะครับ เสียบด้านข้างได้ แล้วก็เปิดฝาใส่ของด้านบนได้นะฮะ นี่ก็เป็นอีกหนึ่ง Product ที่เห็นแล้วก็ ต้องเอามาไว้ เพราะว่ามันค่อนข้างลงตัวมากๆสำหรับตัวละครหลักนะครับ ที่จะทำ review ในคลิปวิดีโอนี้นะครับ ก็จะเป็น สามตัวที่เห็นอยู่ด้านล่างนี้นะฮะ อาจจะยังเห็นไม่ชัดนะครับ เดี๋ยวผมหยิบให้ดูทีละตัว เดี๋ยวเล่าเรื่องให้ฟังก่อนก็คือ อ่าทางพี่ต้องเนี่ยผมได้คุยกับทางพี่ต้องแล้ว ทางพี่ต้องเขาก็แจ้งมาประมาณว่ากูเนี่ยทำแบรนด์มาสักพักใหญ่แล้ว ผ้าที่ทำหนาก็จะเป็น สิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด ประมาณนี้ ยังไม่เคยทำผ้าหนาๆแบบหนาจริงๆสักที แล้วแกก็ไปเจอผ้าที่อ่าที่ค่อนข้างมีความพิเศษมากๆ ก็คือเป็น Indigo X Indigo นะครับ สีน้ำเงินสองฝั่ง ด้านในด้านนอกสีเดียวกัน สีเข้มเหมือนกัน แล้วเป็นผ้าที่สีโทน dark blue สีเข้มมากๆ ซึ่งมันเป็นความหนาที่ทางแบรนด์ไม่เคยทำ ตัวเนื้อผ้าคุณลักษณะของมันจะมีความหนานุ่ม หนา มากๆ หนามากๆ หนามากเลยทีเดียวเชียวนะฮะ เกิน ยี่สิบห้า ออนแน่นอน ถ้าอยากรู้กี่ออนไปดูที่เพจแล้วคุณจะตกใจ การใส่ ผ้าตัวนี้ไม่ไม่ไม่ได้ใส่ยากอย่างที่คิด มันมันมีความหนาและนุ่มในตัวของมันดังนั้น มันจะทำให้ไม่ทรมานคนใส่มากจนเกินไป แต่ถามว่าร้อนไหมก็ ร้อนพอตัวเลยทีเดียวเชียวสำหรับทั้งสาม Product ที่ผมได้มาจาก Room Jeans นะครับ ผ้า Indigo Indigo ตัวนี้จะมีอะไรบ้างเดี๋ยวเรามาเริ่มกันที่ รุ่นเล็กก่อน รุ่นเล็กจะเป็น ขาสั้นนะครับ Room Jeans Relax Number One นะครับเขาเรียกว่าเป็นขาสั้นที่เป็น signature ของทางแบรนด์นั่นเองนะฮะ เป็นรุ่นที่ขายดีที่สุดว่างั้นเถอะ จะเป็นขาสั้นกระเป๋าปะด้านหน้านะครับ กระเป๋าเสียบด้านข้างอย่างนี้ กระเป๋าเสียบด้านข้างมีกระเป๋ากระดุมด้านหน้า ตัวนี้ใส่ของได้นะครับ ไม่ได้เป็นไม่ได้เป็นกระเป๋าโชว์ซะทีเดียว กระดุมทั้งทั้งหมดน่ะ ทั้งหมดที่ใช้เนี่ยจะเป็นกระดุมปั๊มตา Room Jeans ทั้งหมดนะให้ดูใกล้ๆมองเห็นไหมมันจะไม่ค่อยชัด แต่ในรูปในรูปถ่ายที่ผมทำไว้อะมันจะชัดอยู่ครับ แล้วก็จะมีการเล่นริมที่กระเป๋า ด้านหน้า ส่วนด้านหลังจะเป็นกระเป๋าฝาปิดนะครับ กระเป๋าสี่เหลี่ยมฝาปิด ถามว่าขาสั้นแบรนด์ทำ หลายทรงไหม ผมบอกได้เลยว่า ทางแบรนด์ทำขาสั้นหลายแบบมาก แต่จะมีตัวนี้ที่เป็นพระเอกของแบรนด์ แล้วก็เป็นอีกหนึ่ง product ที่ขายดีมากๆของแบรนด์นะครับ สำหรับชิ้นต่อไปเป็นชิ้นที่ขาดไม่ได้เลยสำหรับสำหรับนักปั้นเฟสทั้งหลายนะ ก็คือกางเกงขายาวของ Room Jeans นั่นเองนะครับ อ่าดูด้านหลัง แล้วก็ด้านหน้า ยังไม่ติดกระดุมเลยเพิ่งถอดมา ทุก Product ที่ผมทำ review ผมจะใช้งานก่อนสักนิดนึง เพื่อที่จะแจ้งกับผู้ชมได้ฟังให้เข้าใจได้ว่ามัน สัมผัสของตัวผ้ามันเป็นยังไงอะไร ก็เลยจะมีร่องรอยการใช้งานนิดนึงนะครับ ข้างหน้าเป็นกระดุมโลโก้ Room Jeans เหมือนกันนะครับ เป้าหน้าเป็นซิป วาย เค เค ทาง Room Jeans เขาจะเน้นการใช้ rivet ด้านหน้านะครับ ทั้งหมดเกือบทุกจุดเลยจะเป็น rivet ทั้งหมดนะครับ อีกหนึ่งเอกลักษณ์ของ Room Jeans ที่ผมค่อนข้างชอบมากๆก็คือ โลโก้ของ Room Jeans ทางพี่ต้องออกแบบตัวแรกมีลายปักที่กระเป๋าหลังด้านขวา ผมก็ให้ทางทางแบรนด์ปักนะครับ เป็นกระเป๋าหลังด้านขวาเป็น โลโก้ Room Jeans ให้ชัดเจน ถามว่ามันสวยไหมผมว่ามันสวยมากเลยนะ มันสวยมากนะ บางคนจะชอบเรียบๆนะ แต่ผมจะชอบที่ ถามว่าเรียบผมชอบไหมผมก็ชอบเรียบๆนะ แต่ถ้ามันมีอะไรที่เป็นเอกลักษณ์ของแบรนด์ที่มันสื่อออกมาได้เนี่ย ผมก็จะให้ทางแบรนด์เขาทำเลย ป้ายหนังจะเป็นป้ายหนังปั๊ม Room Jeans นะครับ ชัดเจนเป็นป้ายหนังเอกลักษณ์ของ Room Jeans อยู่แล้วสำหรับชิ้นที่สามชิ้นสุดท้ายก็เป็นแจ็คเก็ต Type ทรี Type ทรี แต่ทำเป็น เสื้อกั๊กนะครับ ถือว่ามันเป็น เป็นเวสที่ค่อนข้างลงตัวมากๆ ออกมา ไม่เรียบจนเกินไป แล้วก็ไม่ล้นจนเกินไป ก็ด้านหน้า ด้านหน้าจะเป็นมีช่องกระเป๋าด้านข้างตามปกตินะครับ ส่วนด้านหลัง แน่นอนครับ ผมไม่พลาดแน่นอนเรื่องการ ปักโลโก้ Room Jeans นะครับ ผมชอบให้มันเข้าคู่กันกับกางเกง มันริมผ้าตรงนี้ มีการเล่นริมผ้าตรงช่วงกระดุมเอวนะครับ ถือว่าเป็นเซ็ต เซ็ตหนาสำหรับผมเลย ผมใส่ เออ มันใส่ทรมานจริงๆ แต่ถ้าคนชอบมันก็มันอ่ะ ผมก็ใส่มันอ่ะ มันก็ช่วงนี้อากาศก็ร้อนนิดหน่อยนะ ฝนตกมันก็ ค่อนข้างทรมานในการใส่ แต่ถามว่าภูมิใจไหมที่มี Room Jeans ใส่เต็มเซ็ตแบบนี้ บอกได้เต็มปากว่า ไม่มีไม่ได้ฮะ ของแบบนี้ ไม่มีไม่ได้จริงๆ ใครที่สนใจยังไงติดต่อสอบถามทาง Room Jeans ได้นะครับ เดี๋ยวผมจะใส่ลิงก์ไว้ให้ด้านล่าง ใครที่อยากดู Product อื่นๆของ Room Jeans มีให้เลือกเยอะ สิ่งที่ แกเน้นย้ำก็คือ สามารถคุยกันได้ทั้ง detail ทั้งรูปแบบรายละเอียด คุยกันได้ทั้งหมด ไม่ซีเรียสเลย custom แบบไหนทำได้หมด ส่วนเรื่องราคา ผมบอกได้เต็มปากว่า Room Jeans ทำผ้าขนาดนี้ในราคาที่ โคตรของโคตรถูก โคตรถูก ถูกแบบ ไม่รู้จะพูดคำไหน ผมยัง เฮ้ย พี่ต้องเอาจริงเหรอ ขายราคานี้จริงเหรอ มัน เออ มันถูกจริง มันถูกมากๆ ใน detail ในงาน handcraft ที่ทำด้วยครอบครัวแบบนี้มันเป็นอะไรที่ค่อนข้าง ลงตัว แล้วก็คุ้มค่ามากๆครับผม ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับการ review อ่า item จาก Room Jeans ทั้ง ห้า ชิ้นนะครับ ที่ทำ review สั้นๆไว้ แล้วก็จะมีเจาะลึกเรื่อง อ่า ความพิเศษสำหรับตัวผ้าตัวนี้ แล้วก็สินค้าล็อตนี้ อ่า สำหรับท่านใดที่ ท่านใดที่ คิดถึง แอด battz อยู่ แอด battz จะหาเวลาทำคลิปให้ได้มากกว่านี้นะฮะ แล้วก็จะพยายาม อ่า ทำคลิปให้ สม่ำเสมอมากขึ้น แล้วก็ อ่า ถี่มากขึ้น ขึ้นอยู่กับสปอนเซอร์ด้วยนะ เพราะว่าช่วงนี้สปอนเซอร์แอด battz จะเข้าเกี่ยวกับเรื่องมอเตอร์ไซค์ซะค่อนข้างเยอะนะฮะ ก็เดี๋ยวจะมีรองเท้ามอเตอร์ไซค์ตามมา แล้วก็กางเกงกาดมอเตอร์ไซค์ตามมาอีก แล้วสำหรับคลิป Admin Battz Talk อี พี หนึ่ง นะครับ ของ Room Jeans จะลงหลังจากคลิปนี้นะครับ เดี๋ยวยังไงจะหาเวลาตัดต่อให้ได้เร็วที่สุด แล้วก็ทำให้ดีที่สุดนะครับ สำหรับ อ่า วิดีโอ review อี พี นี้ Room Jeans Indigo X Indigo นะครับ ผิดพลาดประการใดก็กราบขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับ Admin Battz พยายามทำให้ดีที่สุด แล้วก็สคริปต์ไม่มี ผมทำจากใจล้วนๆ นึกอะไรขึ้นได้ก็ปล่อยออกมา ถ้าไม่ชอบเดี๋ยวจะทำให้ดีขึ้นกว่านี้นะครับ ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์วิดีโอนี้นะครับในเพจ Admin Battz นะครับ แล้วก็ท่านใดที่ดูผ่าน YouTube สามารถกด Subscribe มากดไลค์วิดีโอให้หน่อย คอมเมนต์เป็นเพื่อนกันมีอะไรแนะนำก็คอมเมนต์บอกกันได้นะครับสำหรับ Admin Battz Video Review อี พี นี้ ก็จบแต่เพียงเท่านี้ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ ไม่ได้ทำนาน เหวอมากเลยตอนนี้